เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมป๊อปนะครับจากช่อง PopChanal นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok M Classic สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นไกด์นะครับในการแนะนำวิธีการเล่นแล้วก็การเตรียมพร้อมนะครับสำหรับการเล่น Master 2 ของอาชีพ Guillotine Cross นะครับก็คือ Skill Divine Impact นะครับผมส่วนรายละเอียดจะเป็นยังไงนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันในคลิปวิดีโอเลยครับผม Pay to Win Top Up เติมเงินราคาโคตรพ่อโคตรแม่ถูก สะดวกปลอดภัยการันตีด้วยผู้ติดตามกว่า 60,000 คน แอดมินตอบโคตรไวทักปุ๊บตอบปั๊บ พร้อมให้คุณเปิดกาชาได้แบบรัวๆ เติมได้ 24 ชั่วโมงหน้าเว็บไซต์ พร้อมระบบสมาชิกและ cashback เป็นส่วนลดอีกมากมาย อย่าลืมสมัครสมาชิกด้วยแหละเพื่อเอา cashback มาเป็นส่วนลดในครั้งหน้า มีทุกเกมทุกแพ็คให้คุณเลือกช็อปเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็น Razer Gold Pin ROX ROM ROO ROV มีแม่งทุกเกมที่คุณจะคิดชื่อออก Pay to Win สะดวกปลอดภัยเติมได้ 24 ชั่วโมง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 โอเคครับ ก็มีประกาศจากทางทีมงานมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ว่าจะมีการอัปเดต balance นะครับ แล้วก็ Master 2 เนี่ยมาในช่วงปลายเดือนพฤษภานะครับ หรือไม่ก็ต้นเดือนมิถุนายนนะครับผม เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะมาเตรียมพร้อมกันนะครับว่าสกิล Master 2 เนี่ยมันเป็นสกิลประเภทอะไรนะครับ เล่นยังไงใส่ของยังไงนะครับ จะเป็น guideline ไว้คร่าวๆนะครับ ก่อนที่ตัว Master 2 จะมานะครับ จะได้หาของได้ทันท่วงทีนะครับผม แล้วก็มี rune อะไรบ้างที่จำเป็นที่ต้องใช้ใน Master 2 นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายไว้แบบละเอียดเลยนะครับผม ก่อนอื่นนะครับ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับสกิลก่อนนะครับผมสกิล Master 2 ของ Guillotine Cross นะครับ จะชื่อว่าตัวสกิล Divine Impact สกิล Divine Impact นะครับ จะเป็นสกิลระยะประชิดนะครับ แต่ว่าจะทำความเสียหายเป็นหมู่นะครับ ก็คือระยะ3คูณ3ช่องนะครับผม โดยมีสกิล cooldown เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5 วินาทีนะครับ ตัวสกิลนะครับก็จะยังใช้ค่าฮิตนะครับเหมือนกับสกิลอื่นๆนะครับสกิลทั่วไปเพราะว่าตัวสกิลเนี่ยไม่สามารถติด cri ได้นะครับถ้าเป็น Master 1เนี่ยตัวสกิลมันจะสามารถติด cri ได้นะครับจะไม่ต้องใช้ค่าฮิตนะครับส่วนสกิล Master 2เนี่ยต้องใช้ค่าฮิตนะครับแต่จะมีข้อดีก็คือมีค่าฮิตเพิ่มขึ้นมาให้อีก 40%เป็นค่าโบนัสฮิตอย่างเช่นถ้าเรามีค่าฮิตอยู่ที่ 600นะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มให้อีก 40%เลยก็คือก็จะกลายเป็น 840 เลยนะครับตัวค่าฮิตของเราเวลาปล่อยสกิลออกไปถ้าเรามีค่าฮิตอยู่ที่ 600 นะครับส่วนธาตุของสกิลนะครับไม่ได้ fix ธาตุนะตัวนี้ธาตุสามารถเปลี่ยนไปได้ตามการเคลือบอาวุธนะครับจะเป็นดินน้ำลมไฟจะเป็น holy จะเป็นพิษก็ได้นะครับผมความแรงของสกิลที่เลเวล10นะครับอยู่ที่ 300%แต่ว่าในตัวสกิลเนี่ยจะมีความพิเศษอยู่ก็คือจะเอามาคูณกับค่า rotation counter นะครับหรือว่าตัว stack ของสกิล rolling cutter นะครับซึ่งตัว stack เนี่ยสามารถหาได้จากการใช้สกิล rolling cutter มันก็จะให้ stack มานะครับแล้วก็การใช้ Cross Impact นะครับ Cross Impact 1 ครั้งก็จะให้rotation ขึ้นมา1 stack และตัว rotation ตัวนี้นะครับสามารถ stack ได้สูงสุดถึง 15 rotation นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยความแรงของมันเนี่ยนะครับแรงสุดเลยก็คือ 300%นะครับคูณด้วย rotation นะครับก็คือ 15 rotation นะครับก็จะเป็น 4,500 damage นะครับตอนนี้ต้องบอกเลยว่าแรงมากๆ นอกจากนั้นยังไม่พอมันยังคำนวณค่า damage นะครับจากเอฟเฟกของ Rune Cross Reaper Slasher Enchant ด้วยนะครับซึ่ง Rune Cross Reaper Slasher Enchant เนี่ยตัวนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็น rune ของสาย Cross Reaper Slasher นะครับหรือว่า สาย CIS นะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมดเนี่ย 8 จุดนะครับ แต่ละจุดเนี่ยจะให้ความสามารถก็คือ 1 rotation counter นะครับ หรือว่า 1 stack rotation เนี่ยจะให้ความแรงของ final damage นะครับผม final damage เลยนะ 3%ต่อ 1 rune นะครับ แล้ว rune ทั้งหมดเนี่ยมี 8 จุดนะครับ เท่ากับว่าตัว final damage เนี่ยมันจะให้ทั้งหมด 24% นะครับผม แล้วคิดดูว่า rotation เนี่ยมันมีตั้ง 15 rotation นะครับ stack มันมี 15 rotation 1 rotation ได้ตัว final damage 24%นะครับ 15 rotation ก็คือได้ 360% นะครับ final damage นะครับ ตัวคูณสกิลมันก็จะกลายเป็น 300 คูณด้วย 15 rotation นะครับ ก็คือ 4,500 damage แล้วก็คูณเข้าไปอีก 3.6 เท่านะครับผม ก็คือตัว final damage อีก 360%นะครับ ความแรงสกิลของมันจะกลายเป็น 16,200% นะครับ โคตรแรงนะครับ บอกเลยว่าความแรงเนี่ยถ้าเทียบกับตัว Cross Impact เนี่ยนะครับ ถ้าเทียบกับความแรงเปอร์เซ็นต์ของ Cross Impact นะ มันคือ 4 เท่าของความแรง Cross Impact เลยนะครับผมดูตัวคูณตรงนี้ก็ต้องบอกเลยว่าแรงมากๆนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียอยู่ที่ว่า cooldown ของมันนะครับค่อนข้างจะนาน แล้วก็ไอตัว rotation เนี้ยมันต้องมีเงื่อนไขในการเก็บสะสมนะครับ อาจจะใช้เป็น rolling cutter นะครับ อาจจะใช้เป็น Cross Impact นะครับในการเก็บสะสมตัว rotation นะครับให้มันได้ความแรงเยอะที่สุดนะครับผม แต่ด้วย passive ของสกิล2 3 และ 4 เนี่ยนะครับ มันจะทำให้ตัวสกิลเนี่ยมันจะสามารถเก็บ stack ได้ในระยะเวลา 5 วิพอดีกับที่มันติด cooldown อยู่นะครับเดี๋ยวเรามาดู passive ที่ 2 นะครับ passive ที่ 2 ของ Divine Impact เนี่ยนะครับผม ตัวนี้ก็คือง่ายๆเลยนะครับ เวลาที่เราใช้ตัว Cross Reaper Slash นะครับ หรือว่า Divine Impact เนี่ยสองสกิลนี้มันจะมีเงื่อนไขก็คือมันจะใช้ตัวคูณ rotation นะครับ หรือว่าตัว stack rotation นะครับผม ถ้ามันใช้สกิล2สกิลนี้เนี่ยนะครับ มันจะเรียกใช้ stack แล้ว stack มันจะหายไปทั้งหมดนะครับ คือมันจะใช้ stack ของ rotation เนี่ยเป็นตัวคูณของความแรง damage นะครับ พอเราใช้ไปเนี่ยมันจะเหลือศูนย์เลยนะครับ ก็คือต้องมาเริ่มเก็บ stack ใหม่ ซึ่ง passive ที่ 2 เนี่ยมันจะ restore นะครับตัว rotation counter มาให้เรานะครับ ที่ level 5 คือจะ restore มาให้ 5 นะครับ ถ้าเราอัพสกิลนี้นะครับ มันก็จะทำให้การใช้สกิลครั้งต่อไปของเราเนี่ยนะครับ เก็บ stack ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือจะสตาร์ทที่ 5 เลย passive ที่ 3 นะครับของ Master 2 นะครับ ตัวนี้นะครับก็คือพูดง่ายๆเลยคือมันจะ restore ตัว rotation counter ให้เราเนี่ยที่ level 5 นะครับ ทุกๆ 1 วินะครับ มันจะ re-rotation มาให้เราเนี่ย1 stack นะครับผมก็คือง่ายๆว่าเก็บชาร์จให้เราเพิ่มทุกๆ 1 วินาทีนะครับผมแล้วก็ยังมีตัวคูณเพิ่มให้เราด้วยนะครับ ก็คือตัวคูณตามตารางธาตุนะครับพูดง่ายๆนะครับธาตุพิษเนี่ยมันจะตีไอ้พวกธาตุพวกเนี้ย Holy Dark Ghost Poison นะครับแล้วก็ Undead เนี่ยมันจะตีเข้าเบานะครับ ถ้าไปดูอ้างอิงตามตารางธาตุเนี่ยตารางธาตุนะครับผมก็จะเห็นว่าถ้าเราใช้ธาตุพิษนะครับไปตีกับธาตุพวกนี้นะครับเนี่ยนะ Holy Shadow นะครับวิญญาณนะครับพิษแล้วก็ Undead พวกนี้นะครับผมมันจะตีค่อนข้างเบานะครับก็คือ Holy เนี่ยตีเข้าอยู่แค่ 0.5 นะครับ 0.5 เท่าก็คือ 50% นะครับ ส่วนธาตุ Shadow เนี่ยตีเข้าแค่ 0.25 เองนะครับ ก็คือ 25% นะครับธาตุวิญญาณ 0.5 นะครับธาตุ Undead นะครับ 0.25 นะครับ แล้วก็ธาตุพิษเนี่ยอยู่ที่ 0.25 นะครับ ตัวนี้นะครับ Master Skill เนี่ยมันก็จะเพิ่มความแรงของตรงนี้เพิ่มเข้าไปอีก 0.25 ที่เลเวลเต็มนะครับผม จากเราตีธาตุ Holy นะครับ แรงแค่ 0.5 เท่านะครับ เราก็จะตีเข้าเป็น 0.75 นะครับ ก็คือเพิ่มขึ้นมาอีก 0.25 ครับ พูดง่ายๆ ธาตุ Shadow จาก 0.25% นะครับ ก็จะกลายเป็น 0.5% นะครับผม ธาตุวิญญาณ 0.5 นะครับ ก็จะกลายเป็น 0.75 ธาตุ Undead นะครับ 0.25 ก็จะกลายเป็น 0.5 นะครับ ธาตุพิษ 0.25 นะครับ ก็จะกลายเป็น 0.5 ถ้าเราใช้ธาตุพิษนะครับ ตีธาตุที่ธาตุพิษมันไม่แพ้ทาง พูดง่ายๆ เพราะว่า Assassin เนี่ยนะครับ มันใช้สกิลเคลือบพิษนะครับ เป็นหลักอยู่แล้ว หลักๆ คือมันจะใช้ธาตุพิษเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ ไอ้ธาตุพวกนี้มันก็จะค่อนข้างที่จะตีไม่เข้านะครับ ตัว Master 3 ก็จะช่วยตรงนี้ขึ้นมา ส่วนสกิลสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นสกิลทีเด็ดเลยนะครับ ตัวนี้จะมีทั้งหมด 10 เลเวลนะครับ ก็จะใช้เงินค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับในการอัปเกรดนะครับผม ที่เลเวล 10 นะครับ จะเพิ่มความแรงทั้งหมด 50% นะครับ ให้กับศัตรูนะครับที่ติดพิษนะครับ หรือไม่ก็ติดเอฟเฟกจากการใช้ Potion Cast นะครับ หรือว่าปาขวดนะครับ สกิลดังต่อไปนี้นะครับ จะเพิ่มความแรง 50%นะครับ ก็คือ Cross Reaper Slash นะครับ สกิล Divine Impact นะครับ Rolling Cutter นะครับ แล้วก็ Cross Impact นะครับผม นอกจากนั้นนะครับศัตรูที่ติดพิษหรือว่าศัตรูที่โดนเอฟเฟกจากการปาพิษเนี่ย จะได้รับความเสียหาย 50%แล้วมันจะ restore เลือดให้เรานะครับ 10%จาก Max HP ของเราด้วย ถ้าเราใช้ 4 สกิลนี้นะครับผม Cross Reaper Slash Divine Impact นะครับ Rolling Counter แล้วก็ Cross Impact นะครับผมทั้ง 4 สกิลตัวนี้มันก็จะทำให้เราอึดขึ้นนะครับ ยืนบอสได้นานขึ้นนะครับ แล้วก็พูดง่ายๆว่าจะทำให้เรา restore เลือดนะครับ บางจังหวะเราอาจจะเป็นอมตะเลยก็ได้นะครับ อย่างเช่นถ้ามอนเยอะๆอย่างเงี้ยแล้วเราใช้ Rolling Cutter ที่มันเป็นสกิลหมู่นะครับ แล้วใช้กับมอนที่ติดพิษอยู่ หรือไม่ก็ใช้กับมอนที่ โดน Potion Cast อยู่นะครับ เลือดเราก็จะเด้งตัวละ 10%เลยนะ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากๆนะครับทำให้ สายนี้มันยืนได้นานขึ้นนะครับทีนี้เรารู้ความแรงของสกิลแล้ว แล้วก็เงื่อนไขการใช้สกิลแล้วนะครับ วิธีการเล่นเนี่ยมันก็จะแบ่งออกเป็น 2 แบบนะครับ มันก็จะมีทั้งเป็นสายสกิลแบบจ๋าเลยนะครับ แล้วก็มีอีกสายหนึ่งที่ผมคิดว่าจะเล่นใน PVP ก็คือสายไฮบริดนะครับผม เดี๋ยวผมจะพูดถึงสาย DPS ก่อนนะครับว่าการเล่นสกิลเนี่ยมันจะเล่นประมาณไหนนะครับผม ด้วยความที่ตัวสกิล Divine Impact เนี่ยมันรี cooldown ค่อนข้างนานถูกไหมครับ 5 วินาทีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันต้องจำเป็นที่จะต้องเก็บตัว rotation ให้เต็มนะครับ เพื่อที่จะให้มันได้ความแรงสูงสุดที่ 16,200%นะครับ การที่จะทำให้ความแรงมันเต็มได้เนี่ยก็คือเราต้องอัพ rune เต็มนะครับทั้ง 8 จุด แล้วก็ต้องเก็บ rotation เต็มนะครับ ซึ่งการเก็บ rotation เนี่ยเวลาเราใช้สกิลเนี่ยมันจะออกมาอยู่แล้วนะครับ ก็คือมันจะรีอัตโนมัติมาให้เราอยู่แล้ว 5 บวกกับทุกๆ 1 วินาทีเนี่ยมันจะรีมาให้อีก 1 ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารอ cooldown เนี่ยนะครับ5วิเนี่ยเท่ากับว่าถ้าเราใช้ cooldown ชน cooldown นะครับ โดยที่ไม่ใช้สกิลอื่นเลยเนี่ยมันจะเก็บ rotation ได้ 10 นะครับ แต่ว่าระยะเวลาในการรอสกิล 5 วินาทีเนี่ยเราจะใส่ Cross Impact เข้าไป นะครับเพราะสกิล Cross Impact เนี่ยเป็นสกิลที่ค่อนข้างแรงมากๆนะครับบวกกับมันได้ความสามารถของ Passive 4 ด้วยนะครับมันจะแรงขึ้นอีก 50%ด้วย ถ้าศัตรูติดพิษหรือว่าโดน Poison Cast อยู่ ในระยะเวลา 5 วินาทีเนี่ยเราจะใช้ Cross Impact ทั้งหมด 4 ครั้ง เพราะว่าสกิล Cross Impact เนี่ยมันจะรี cooldown 1.5 วินาที ถ้าเราใช้ 3 ครั้งเนี่ยไอตัว Divine Impact เนี่ยมันจะยังไม่ทำงานนะครับ Cross Impact 3 ครั้งเนี่ยมันจะยังติด cooldown อยู่ 0.5 นะครับ 0.5 วินาที มันก็จะ Cross Impact ให้เรา automatic เลยคือ 4 ครั้ง แล้วก็สกิลถัดไปเนี่ยมันจะใช้เป็น Divine Impact นะครับ คือ loop สกิลเนี่ยมันจะกลายเป็น Cross Impact 4 ครั้งนะครับ แล้วก็ Divine Impact ครั้งหนึ่งนะครับ วิธีการเล่นมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ Divine Impact เนี่ยมันจะได้ Rotation Counter เนี่ยเต็ม 15 พอดีเลยนะครับ หลังจากที่เราใช้ Cross Impact 4 ครั้งนะครับผม เพราะว่า Cross Impact เนี่ยมันจะให้ Rotation อยู่แล้ว 1 นะครับ ต่อการใช้ 1 ครั้งนะครับ เราใช้ 4 ครั้งคือเราได้ rotation 4 แล้ว แล้วก็เราได้จากตรงนี้นะครับ skill Master 2 อีก 5 นะครับ ทุกครั้งที่เราใช้สกิลไปแล้วนะครับ มันจะรีขึ้นมา 5 ให้เรา ถูกไหมครับ พอนับสกิลใหม่ปุ๊บ มันก็เด้งมาให้เลย 5 นะครับ แล้วก็ทุก 1 วินาทีนะครับ ก็จะได้อีก 1 นะครับ 2 ส่วนเนี้ยนะครับ ในระยะเวลา 5 วินาทีเนี่ย มันจะได้ละ 10 นะครับ แล้วก็เราจะได้จากสกิล Cross Impact อีก 4 นะครับ มันจะกลายเป็น 14 นะครับ แล้วก็อย่าลืมว่า Cross Impact เนี่ย เรา Cross Impact 4 ครั้งนะครับ มันจะใช้เวลาทั้งหมดเนี่ย 6 วินาทีพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นวินาทีที่ 6 เนี่ย เราจะได้ rotation จากการเด้งตรงนี้ automatic อีก 1 นะครับ มันจะเป็น 15 พอดีนะครับผม เพราะฉะนั้น loop skill มันจะกลายเป็น Cross Impact 4 ครั้งนะครับ แล้วก็ Divine Impact ครั้งหนึ่งนะครับผมวิธีการเล่นของสาย DPS ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนสาย Hybrid เดี๋ยวผมคิดไว้ว่าก็จะเล่นกับสาย crit ไปเลยนะครับ อาจจะใช้เป็นกาต้าแดงหรือไม่ก็ใช้กาต้าเขียวก็ได้นะครับ เพราะว่า Master 1 เนี่ยมันจะมีข้อเสียอยู่เวลาผมเล่น PVP ก็คือเวลาเปิดมาปุ๊บเนี่ยเราจะมุดไม่ได้นะครับเวลาเราเปิด Master มาเนี่ยมันจะมีข้อเสียคือเราจะมุดไม่ได้เลย อีกอย่างหนึ่ง cooldown มันค่อนข้างนานนะครับ แล้วการเล่น 66 หรือว่า Guild War เนี่ยมันอาจจะใช้ได้ไม่ครบจำนวน buff มันนะครับ หรือว่าไม่ครบระยะเวลา buff อ่ะเราอาจจะตายก่อนนะครับ ซึ่ง Divine Impact เนี่ยถ้าเราเล่นคีเนี่ยนะครับมันใช้ค่าฮิตก็จริง แต่ว่าเวลาเราเล่น 66 จริงๆเนี่ยเราจะเล่นใส่ crit แล้วก็เน้นติด stun เพราะว่าเราใส่โรต้าดาวถูกไหมครับ พอเน้นติด stun ปุ๊บเนี่ยศัตรูติด stun ปุ๊บนะครับในสถานะที่ศัตรูติด stun อยู่มันจะไม่คิดค่าฮิตหรือว่าค่า flee นะครับพูดง่ายๆก็คือถ้าศัตรูติด stun อยู่ค่า flee มันจะเป็น0พอค่า flee มันเป็น0เนี่ยเราก็จะใช้ตัว Divine Impact ได้นะครับผมก็จะย้ายมาเล่นเป็นตัว Divine Impact เลยถ้าเล่นใน PvP นะครับก็จะเล่นเป็น Hybrid ไปเลยก็คือ crit แล้วก็ Divine Impact นะครับแต่เรื่องความแรงเนี่ยมันก็คงสู้สาย DPS ไม่ได้หรอกนะครับแต่ผมคิดว่ามันก็ยังใช้จังหวะเข้าออกเนี่ยได้ง่ายกว่าตัว Master 1นะครับผมเดี๋ยวพอเข้าจริงๆเนี่ยเดี๋ยวจะลองเล่นดูนะครับว่ามันพอจะเล่นได้หรือเปล่า แต่เท่าที่คิดไว้ก็คือมันน่าจะเล่นได้ดีกว่านะครับเพราะมันเรียกใช้ได้ค่อนข้างง่ายกว่า แล้วก็ cooldown มันเร็วด้วยนะครับ5วินาทีนะครับแต่เราอาจจะเก็บ rotation ได้แค่ 10 นะครับถ้าเราใช้ cooldown ชน cooldown นะอาจจะเก็บ rotation ได้แค่ 10 นะครับความแรงมันอาจจะไม่ได้เต็มที่เท่าไหร่เพราะว่าเราไม่ได้ทำค่าเจาะเกราะด้วยนะครับแต่มันจะได้ข้อดีของเรื่องของ stun attack นะครับเวลาเราตีให้เขาติด stun เนี่ยมันจะได้ stun attack จาก rune 35% นะครับแล้วก็การ์ดโรต้าดาวอีก 10% นะครับก็จะกลายเป็น 45% คิดว่าตัวนั้นก็น่าจะชดเชยเรื่องของการทำเจาะเกราะไปได้นะครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องของไอเทม เรื่องของไอเทมเนี่ยนะครับเราจะยึดโยงตามสายของ Cross Impact แบบ 100% เลยนะครับผมในสายของการเล่น DPS นะครับผมจะยังใช้ Sandstorm เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนั่นแหละคือตัวสกิลเนี่ยนะครับมัน เน้นไปทางด้านของ Cross Impact เป็นหลักอยู่แล้วก็คือ Cross Impact 4 แล้วก็ Divine 1 นะครับผมในการเล่น DPS หรือว่าการลงดัน PVE เนี่ยนะครับใช้ Sandstorm บวก 12 มันจะยังทำ DPS ได้ดีกว่าการใช้กาต้าแดงบวก 15 อยู่นะครับเพราะว่า Sand บวก 12 เนี่ยจะทำเจาะเกราะได้ง่ายกว่านะครับอีกอย่างคือมันได้ตีขนาดใหญ่ 40% ด้วย การได้ตีขนาดใหญ่ 40% เนี่ยมันแรงกว่าการที่เราได้ตัว Damage Increase นะครับจากกาต้าแดงนะครับ 21% แล้วก็จากตัว Skill Advanced Gata Master นะครับก็คือ ATK 20% INC อีก 10% นะครับรวมทั้งหมดเลยเนี่ยถ้าเทียบกันนะครับระหว่าง ATK 20% INC 31% กับตีขนาด 40% เนี่ย Sandstorm จะยังแรงกว่าอยู่นะครับแต่ส่วนเรื่องของกาต้าแดงเนี่ยมันจะแรงเฉพาะฮิตของตัว Divine Impact นะครับซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ย DPS ที่มันออกมาจาก Sandstorm ในการเล่นกับบอสหรือว่าเล่นกับ monster ขนาดใหญ่เนี่ย Sandstorm มันจะทำได้ดีกว่านะครับในการทำชุด combo Cross Impact 4 ครั้งแล้วก็ Divine Impact 1 ครั้งนะครับผม ส่วนใครที่จะเล่นกาต้าแดงเนี่ยก็ ตัวกาต้าแดงจะเน้นไปที่ Divine Impact เลยนะครับก็คือระเบิดแรงไปเลยนะครับผมตัวนั้นก็จะเน้นในการเล่น Guild War นะครับเป็นหลัก ส่วนการเล่น PVE เป็นหลักเนี่ยก็ยังแนะนำให้ใช้ Sandstorm อยู่ เพราะว่าทำเจาะเกราะค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็ความแรงในการตีขนาดใหญ่ยังแรงกว่าอยู่ ส่วนของที่ใช้นะครับก็จะเน้นเป็นทางด้านเจาะเกราะนะครับเพื่อเพิ่มความแรงของสกิลนะครับเพราะว่าสกิลนี้จะคิดเรื่องของค่าเจาะเกราะด้วย แล้วก็คิดของค่าฮิตนะครับก็คือสูตรสกิลเหมือนสกิลทั่วไปเลย ไม่ได้เป็นสกิลที่ติดคีได้ แล้วก็ไม่ได้เป็นสกิลที่ มีความสามารถในการเจาะเกราะนะครับ offhand ยังใช้เหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นตัวโรซาบาซิเลตนะครับหรือว่าถ้าใครทำเจาะเกราะเยอะๆไปแล้วล้นไปแล้วคุณอาจจะใช้เป็นมือมารก็ได้นะเพื่อให้มันติดเบิ้ลนะครับผมส่วน option ที่เราใช้นะครับก็ยังเป็น INC ค่า pen นะครับผม ส่วนการ์ดที่ใส่ก็เปลี่ยนไปตามสถานการณ์นะครับก็คือยึดโยงตามสาย Cross Impact เลยไปดูไกด์ Cross Impact ก็ได้นะครับยังใช้ของเหมือนเดิมทั้งหมดอยู่ เสื้อก็เน้นเจาะเกราะนะครับผมใครอยากทำเจาะเกราะเยอะๆเนี่ยอาจจะไปใช้เป็นตัวทิปโค้ดก็ได้นะครับทิปโค้ดบวก15 ให้เจาะเกราะค่อนข้างเยอะ ถ้าใช้คู่กับมีดนะครับ ส่วนเรื่องความแรงเนี่ยถ้าเทียบกันหน่วยต่อหน่วยเนี่ยนะครับสมมุติว่าถ้าเจาะเกราะเท่ากันแล้วหรือว่าเจาะเกราะล้นไปแล้วเนี่ยตัวนินจาสูตรนะครับจะยังแรงกว่าทิปโค้ดอยู่นะครับค่อนข้างเยอะเพราะว่า ตัวนินจาสูตรเนี่ยมันให้เป็น damage increase นะครับซึ่งเทียบกับ ATK ที่เป็นเปอร์เซ็นต์ที่ได้จากตัวทิปโค้ดแล้วเนี่ยนะครับ ATK ที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะให้ค่าน้อยกว่า INC นะครับ ส่วนมัฟนะครับก็ยังแนะนำให้ใช้เป็นตัวพระคูมาริสอยู่นะครับเพราะว่าพระคูมาริสเนี่ยถ้าเราอัพเป็นม่วงนะครับแล้วบวก15เนี่ยมันจะได้ความแรงเรื่องของสกิลด้วยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวของม่วงก็เข้าแล้ว แต่ส่วนใครที่ใช้กาต้านะครับอาจจะใช้เป็นตัว ผ้าคลุมแดงก็ได้นะครับผ้าคลุมแดงเนี่ยหรือว่าผ้าพันคอแดงมันจะให้ skill damage นะครับถ้าเราใช้คู่กับตัวกาต้านะ คู่นั้นก็ใช้ได้ แต่ผมมองว่าอลิสเนี่ยจะยังได้เปรียบอยู่เพราะว่ามันอัพเป็นม่วงได้นะครับเพราะว่ามันจะได้เป็นตัว skill damage 8%แล้วก็ได้เจาะเกราะอีก 20 ด้วย ส่วนรองเท้านะครับอันนี้ถ้าใครงบน้อยผมว่าเล่นอะไรก็ได้นะครับถ้าขอให้มันเน้น option ที่มันติด INC มาถ้าเราหา INC จากตัวไหนได้ก็ไปใช้อันนั้นได้หมดเลยนะครับรองเท้าเนี่ยจะใช้อยู่ประมาณ 3 ชิ้นนะครับที่มีให้เลือกนะก็คือรองเท้าดันนะครับรองเท้า rune boot แล้วก็รองเท้าหมายายนะครับส่วนประดับนะครับถ้าใครมีงบนะครับในการเปลี่ยนจากตัวประดับดันเนี่ยนะครับก็แนะนำให้เป็น powerful ring นะครับบวก12 ก็ได้นะครับแต่ถ้าใครไม่มีงบที่จะทำบวก12 ก็แนะนำให้ใช้ประดับดันไปก็ได้นะครับแล้วก็ถ้าเจาะเกราะไม่พอนะครับก็อาจจะไป ใช้ประดับที่ได้เจาะเกราะแทนจากประดับดันนะครับส่วนใครมีงบก็ powerful ring บวก12 นะครับNinja Shinobi Belt นะครับบวก12 แต่ว่าถ้าจะเปลี่ยนทั้งทีเนี่ยพยายามดึงให้มันได้ option ที่มันแบบที่ใกล้ 7.5% นะครับแล้วก็ INC 3% ขึ้นไปอะไรประมาณนี้นะครับหรือไม่ก็ตีใกล้ 5 INC 3% ขึ้นไปนะครับถ้าดึงออฟนั้นได้ก็สามารถใช้เป็นไอเทมพวกนั้นได้เลยนะครับแล้วก็มาขึ้นบวก12 ที่หลัง ให้เลือกจาก option ดีกว่า ถ้าเทียบกัน pure ๆเนี่ยผมว่าบวก12 ของดันเนี่ยกับบวก12 ของค้าเนี่ยผมว่าต่างกันไม่เยอะนะครับจริงต่างกันไม่เยอะ ถ้าจะเปลี่ยนทั้งทีแนะนำให้หาออฟให้ได้ก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนนะครับผมในส่วนของการ์ดนะครับก็ใช้เป็น การ์ดธาตุการ์ดเผ่าได้เลยนะครับการ์ดธาตุก็จะมีอยู่หลายใบนะครับก็ตามสถานการณ์เลยนะครับอันนี้ก็ตีวิญญาณอันนี้ตีพิษอันนี้ตี shadow นะครับผมส่วนนี้ก็ตี undead นะครับแล้วก็มันจะมีอีกใบหนึ่งที่เพิ่งเข้ามานะครับก็คือ ไบโอบาโฟนะครับตัวนี้ก็ใส่ตีได้หมดเลยแต่อาจจะเบากว่าตีธาตุนะครับผมถ้าตีเป็นธาตุก็ใส่การ์ดธาตุดีกว่าแต่ว่าอันนี้มันใช้ได้ทุกดันนะครับใช้ได้ทุกสถานการณ์ถ้าใครเหลือๆแบบขี้เกียจเปลี่ยนก็ใส่บาโฟ2ใบเลยก็ได้นะครับถ้างบเหลือนะสำหรับอาวุธนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับมันจะมีทั้งหมด3ตัวที่เราเลือกเล่นสำหรับสายนี้นะครับก็จะมีเป็นตัวแซนนะครับ Sandstorm เนี่ยก็คือจะเน้นไปทางด้าน PVE เป็นหลักนะครับผมถามว่า PVP Q War ใช้ได้ไหมใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่า skill Divine Impact เนี่ยมันอาจจะทำได้ค่อนข้างเบากว่านะครับเบากว่ากาต้าแดงนะครับแต่ว่าข้อดีของมันเนี่ยคือมันมีค่าฮิตทำค่าฮิตได้ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ให้ตีขนาดกลางมาจริงๆ Sandstorm เนี่ยถ้าใครเล่นงบบวก10ถ้าเทียบกับกาต้านะครับผมแนะนำให้เล่นแซนบวก10ดีกว่านะครับผมเพราะแซนบวก10เนี่ยมันจะได้ตีขนาดกลาง 15% นะครับแล้วก็ทำเจาะเกราะได้ค่อนข้างง่ายนะครับคือมันจะทำเจาะเกราะให้เราเนี่ย 10%อยู่แล้วนะครับจากการที่มันตีบวกนะครับแล้วก็ได้ค่าฮิตด้วยนะครับผมอันนี้ก็เล่นได้ทั้ง PVE PVP เลยสำหรับงบน้อยก็ถ้าเล่นได้แค่บวก10นะครับผมแนะนำให้เล่นแซนดีกว่านะครับส่วนใครที่ขยับขึ้นไปบวก15ได้นะครับผมแนะนำให้เล่นเป็นกาต้าแดงไปเลยเพราะว่ากาต้าแดงเนี่ยมันเล่นได้ทุกสายนะครับโลกิเนลนะครับหรือว่ากาต้าแดงนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตรงสายเลยก็คือมันจะให้ตัวคูณของ Cross Reaper Slash มาด้วยนะครับเพราะว่าในสูตรคำนวณของตัว Divine Impact เนี่ยมันจะมีตัว Enchant Skill ให้เราด้วยนะครับก็คือ ไอเทมชิ้นไหนนะครับที่บวกความแรงของ Cross Reaper Slash เนี่ยมันจะบวกความแรงของสกิล Divine Impact ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัว Loki Nail Star เนี่ยหรือว่า Loki Nail Down เนี่ยมันบวกความแรงของสกิล Cross Reaper Slash นะครับตัวนี้ก็จะตรงสายเลย คือมันจะบวกความแรงของสกิล Divine Impact ไปด้วยในตัวนะครับแต่ข้อเสียคือมันจะทำค่าฮิตค่อนข้างยากเพราะตัวนี้ไม่ได้บวกฮิตมาให้เราเลยนะครับแถมไม่ได้บวกเจาะเกราะมาด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้าเราเล่นแค่บวก5เนี่ยมันให้คุณสมบัติที่ค่อนข้างน้อยนะครับคือมันจะให้ตัว damage increase มา 3%ที่บวก5นะครับให้มาอีก3นะครับแล้วก็ที่บวก10เนี่ยให้มาอีก5นะครับให้มาแค่ 11%เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ความแรงของสกิลเนี่ยให้มาอีก 10%นะครับถ้าเทียบกับตัว Sandstorm เนี่ยผมว่าใส่งบน้อยนะถ้าเล่นแค่บวก10นะครับผมเชียร์ Sand มากกว่านะครับแต่ใครที่เล่นบวก15ได้นะครับเชียร์โลกิมากกว่าเพราะว่าโลกิเนี่ยนะครับที่บวก15มันให้คุณสมบัติค่อนข้างที่จะสูงนะครับคือได้ความแรงของสกิล 20% แล้วก็ได้ NC 21% บวกกับถ้าเราใช้กาต้าเนี่ยนะครับมันจะมีสกิล Advanced Gata Master นะครับตัวนั้นถ้าอัพเลเวล 20 เนี่ยมันจะให้ ATK ที่ 20% แล้วก็ INC 10% ก็จะสามารถเล่นได้ทุกสายนะครับอันนี้เอาไปเล่นไฮบริดก็ได้คุณอาจจะเอาไปเล่นเป็นสาย cri ก็ได้นะครับหรือจะเล่นเป็นสายสกิลเลยก็ได้นะครับข้อเสียมีอยู่ 2 ข้อคือเรื่องของเจาะเกราะแล้วก็การทำค่าฮิตนะครับอาจจะต้องทำเยอะกว่าการใช้ Sand หน่อยส่วนอาวุธสุดท้ายนะครับก็คือ Demon Knife นะครับตัว Demon Knife เนี่ยจะ ต้องบอกว่าแรงที่สุดนะครับในแรงที่สุดในบรรดาทั้ง 3 อาวุธเลยนะครับเพราะตัวนี้มันจะทำให้Final Damage เนี่ยติด double ไปเลยก็คือมันมีโอกาสที่สกิลเนี่ยมันจะแรงคูณ 2 เท่าไปเลยนะครับมันจะแรงกว่ากาต้าบวก15นะครับไปเยอะเลยถ้ามันติดเบิ้ลนะครับแล้วโอกาสในการติดเนี่ยอยู่ที่ 30% นะครับแล้วก็ราคาค่อนข้างถูกด้วยนะครับที่บวก15เนี่ยอยู่ประมาณ 190M นะครับตัวนี้ ราคาค่อนข้างถูก นะครับแล้วก็แรงนะครับแรงกว่าถ้าเอาไปใช้ใน Guild War แบบระเบิดติดเบิ้ลเนี่ยคือโหน่าจะล้มหมดแต่ข้อเสียคือ มันจะทำให้ defense ของเรานะครับลดน้อยลงมาแบบเยอะมากเลยก็คือ defense ลดลง 50% นะครับแล้วก็ M defense ลดลง 50% นะครับผมแต่ถามว่ามีผลไหมตรงนี้ผมว่าไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเราเล่นใน Guild War เนี่ยส่วนใหญ่คือเขาทำเจาะเกราะเรามาอยู่แล้วนะครับไอ้ตัวนี้หายไป 50% ผมว่ามันก็ไม่ได้ทำให้เราอึดน้อยลงอ่ะ เพราะว่าความอึดมันไม่ได้อยู่ที่ defense เท่าไหร่นะครับ มันเป็นส่วนน้อยนะครับอึดมากไม่มากมันอยู่ที่ตัวRefine Reduction Damage นะครับแล้วก็ตัว Damage Reduction Skill Damage Reduction พวกนั้นมากกว่า นะครับอันนี้อาจจะ ไม่ได้บางขนาดนั้นนะเท่าที่ผมเคยลองเล่นใน Internal Love นะครับลองใช้ดูก็ไม่ได้บางขนาดนั้นนะครับแล้วก็แรงมากๆด้วยถ้าใช้กับสกิลหมู่นะครับเพราะว่าโอกาสติดเนี่ยมันก็มีโอกาสติดหลายตัวนะครับถ้าเราใช้ที่บวก15นะครับโอกาสติด 30% เลยค่อนข้างเยอะมากนะครับ อันนี้ก็เป็นอาวุธนะครับก็ไปเลือกเอาแล้วกันว่าเราใช้งบประมาณไหนนะครับผมส่วนของฝั่งขวานะครับก็แนะนำเป็นเหมือนของสาย Cross Impact เลยเล่นง่ายๆเหมือนกันนะครับถ้าตีบอสก็คือเป็นตัวนี้ไปเลยนะครับ หมวกหมีหมวกม้าขาวนะครับอันนี้ก็เป็นหน้ากากสกีมหาออฟจอกเกราะนะครับ ผ้าคลุมปลาไหลนะครับหลังก็เป็นหลังนากาก็ได้หรือจะเป็นหลังดาบซามูไรก็ได้นะครับส่วนหางก็แล้วแต่ เราไปตีตัวอะไรนะครับผมไปตี Demon ผมก็ใส่หาง Demon นะครับหรือถ้า standard ก็ใส่เป็นหางเพนก็ได้นะครับหรือใครงบน้อยลงมาหน่อยก็ใส่เป็นหางหมานะครับหางหมาบวก ATK ตัวนี้นะครับหรือว่าจะใส่เป็นหางน้ำแข็งก็ได้ครับหางน้ำแข็งก็ได้เจาะเกราะนะครับผมทีนี้มาในเรื่องของ rune นะครับผมมันจะมี rune พิเศษที่เราต้องอัพเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ rune ส่วนใหญ่เนี่ยของ Assassin ส่วนใหญ่เราจะรู้หมดแล้วนะครับก็ไปดูไกด์เก่าๆได้นะครับไกด์ในการเล่นสาย Cross Impact นะครับผมก็จะสอนอัพ rune ไปทั้งหมดแล้วนะครับทีนี้มันจะมี rune เพิ่มขึ้นมานะครับก็คือ rune Enchant Cross Reaper Slash นะครับมันจะมีทั้งหมด 8 จุด ซึ่งการใช้ rune ทั้งหมดเลยเนี่ยให้คุณเตรียมไว้ประมาณ 800 point นะครับ800 point ขั้นต่ำนะครับให้เตรียมไว้ประมาณนั้นนะครับ มันถึงจะสามารถอัพได้ทั้งหมดนะครับใน rune ที่จำเป็นที่ต้องเล่นในสายนี้นะครับผมซึ่ง rune ที่เราจะอัพนะครับก็คือ rune นี้นะครับ Cross Reaper Slash Enchant นะครับตัวนี้มันบอกว่าจะให้ Final Damage 3% นะครับต่อ Rotation Counter นะครับของตัว Cross Reaper Slash นะครับก็จะมีตรงนี้ 1 จุดนะครับ ตรงนี้ 2 จุดนะ ตรงนี้ 3 ตรงนี้ 4 นะครับ ตรงนี้ 5 นะครับ 6 จุด 7 จุดนะครับ แล้วก็ 8 จุดตรงนี้นะครับ จะมีทั้งหมด 8 จุดนะครับ จุดละ 3%นะครับ 8 3 24 นะครับ จะให้ทั้งหมด 24%ต่อ 1 rotation มันเลยทำให้ตัว skill ของ Divine Impact มันแรงมากๆนะครับ โดยการที่เราอัพ rune ตรงนี้เพิ่มนะครับผม ส่วนใครที่จะเล่นก็ อาจจะบิวเป็นสาย Cross Impact นะครับ แล้วก็อัพ rune ตรงนี้เพิ่มไว้เลยก็ได้ ของผมก็อัพเพิ่มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็รอเล่นเลย ถ้าตัว master ของมันเข้ามานะครับ ก็พร้อมเล่นเลย ส่วนเรื่องของ skill นะครับ ก็ผมแนะนำให้อัพทุก skill เลยแล้วกันตอนมันมานะครับ เพราะว่าทุก skill เนี่ยค่อนข้างจำเป็นนะครับ ถ้าเราไม่อัพทุก skill เนี่ย ต้องบอกเลยว่ามันจะทำ combo ได้ไม่ค่อยครบนะครับตัวนี้นะมันจะทำ combo ได้ไม่ค่อยครบนะครับ ในกรณีที่เราจะเล่น PVE อ่ะ เพราะว่าถ้าเราขาด skill ใดไป skill หนึ่งเนี่ย ในการวน loop 4 skill ของเราเนี่ย Cross Impact 4 ครั้ง แล้วก็ Divine Impact ครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะได้ rotation ไม่เต็มนะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำให้เตรียมตังไว้ 200M แล้วก็พอตัว master มาเราก็ซัดสุดเลยนะครับ DPS เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าแซงสายอันนี้ไปเยอะเลยนะ แซง master 1ไปเยอะเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย Cross Impact เนี่ย ณ ตอนนี้นะ มันก็แรงมากๆอยู่แล้วนะครับ อย่างเช่นตัวของผมเนี่ย มันสามารถที่จะ Cross Impact ตัวนี้นะ เป็นบอสกาชาแล้วกันชั้น 1 นะครับ ที่ 28.8 นะครับ ตอนนี้ก็ DPS ก็โคตรแรงแล้วนะครับ และทีนี้เดี๋ยวตัว Master 2 มาเนี่ย มันจะความแรงของ Cross Impact มันจะมากกว่านี้ด้วยนะครับ เนื่องจาก Master 4 ของมันนะครับ Master 4 ของมันเนี่ย เวลาเราปาพิษไปมันจะได้ damage อีก 50% นะครับสำหรับ 4 skill ก็คือ Cross Reaper Cross Impact Divine Impact แล้วก็ Rolling Counter นะครับผม มันจะแรงขึ้นอีกประมาณ 50% นะครับ แต่มันก็คงไม่ 50% เป๊ะๆหรอก อาจจะได้แค่สัก 30% นะครับ ผมคิดว่า Final Damage น่าจะขึ้นมาประมาณ 30% 30% ก็น่าจะเยอะละนะครับ <laughs> ก็ขึ้นมาอีกประมาณ 9M อ่ะพูดง่ายๆนะครับถ้า Master 2มันมานะ หรือว่าจะเป็นในดันธนายากนะครับแต่ผมให้ดู damage ของ Cross Impact ผมนะ เดี๋ยวดูกันว่าจะตีเข้าประมาณเท่าไหร่นะครับ ชนแก้วโอราจิโอนะครับ นะครับก็ประมาณ2ล้านนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกแหละพอ Master มันเข้ามาเนี่ยตัว Passive 4มันก็จะทำให้ตัว Cross Impact เราแรงกว่านี้นะครับพอ Cross Impact เราแรงกว่านี้นะครับแล้วก็พอ4ครั้งปุ๊บเรา DY ครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าเราเล่น Sandstorm เนี่ยนะครับ DY 1ครั้งนะมันจะแรงขึ้นประมาณ3เท่านะครับเพราะว่าไอ้4เท่าเนี่ยคือมันคือตัวคูณ skill แบบตรงๆโดยที่เราไม่ได้เล่น เราไม่ได้ใส่การ์ดของสาย Cross Impact เลยแต่ตอนนี้ผมใส่ การ์ดของสาย Cross Impact อยู่นะครับเพราะฉะนั้นความแรงของ Cross Impact ถ้าเทียบกับ DY เนี่ยมันจะแรงขึ้นมาอีกประมาณ3เท่านะครับของ Cross Impact นะก็คือ Cross 4 ทีนะครับแล้วก็ DY ทีหนึ่ง นะครับ Divine Impact ก็คิดว่าน่าจะอยู่ประมาณ 6M นะครับ 6M ถึง 7M โอ้ไม่สิ อันนี้มันจะแรงขึ้นมาอีกประมาณ 50% เนาะก็ตีสัก 30% ของ Final นะครับ 3 ก็ 600,000 ก็ประมาณ3ล้านก็ประมาณ9ล้านนะ พอ skill มันมาก็น่าจะอยู่ว่าDivine Impact สักประมาณ9ล้านนะครับ DPS ก็จะขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลย นะครับทีนี้มันก็จะแบกดันง่ายขึ้นนะครับเล่นง่ายขึ้นนะครับสายนี้นะสำหรับสาย Cross Impact นะครับก็จะมี Divine Impact มาช่วย ส่วนการเล่น Guild War เนี่ยก็คงต้องไปเลือกเอานะครับว่าจะเล่นแบบไหนนะครับถ้าจะเล่นเป็นเจาะเกาะหมดเลยเนี่ยแบบอยากให้แรงแบบอยากไประเบิดปุ๊บแล้ว หลบออกมาเนี่ยผมคิดว่าใช้เป็นตัวมีดดำบวก15น่าจะ work สุดนะครับใช้งบน้อยนะครับประหยัดแล้วก็แรงนะครับแต่จะทำค่าฮิตยากหน่อย นะครับแต่ถ้าใครอยาก standard หน่อยก็ใช้เป็นกาต้าแดงบวก15นะครับ damage มันก็จะเสถียรเลยนะครับความแรงก็แรงแรงแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่ามันบวกความแรง skill เนาะส่วนใครงบน้อยหน่อยนะครับก็อาจจะลดลงมาเป็น Sand นะครับเล่น PVE ได้ด้วยนะครับแล้วก็ทำค่าฮิตง่ายนะครับทำเจาะเกาะง่ายกว่านะครับก็อาจจะเล่นเป็น Sandstorm ก็ได้นะครับสำหรับคนที่เล่นได้แค่บวก10นะครับ สำหรับไกด์คร่าวๆนะครับในการเล่นตัว Divine Impact ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับไอเทม rune นะครับแล้วก็แนวทางการเล่นนะครับแล้วก็การอธิบาย skill นะครับน่าจะอธิบายไปครบถ้วน ส่วนใครที่มีคำถามนะครับเกี่ยวกับ skill Divine Impact เดี๋ยวลองคอมเมนต์มาคุยกันดูนะครับแล้วเดี๋ยววันจริงนะครับเดี๋ยวผมมา test ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ